สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้สื่อการงานอาชีพพบกับคุณครูปัญญา พรมศาลเมฆนะครับ ทุกอาทิตย์คุณครูจะให้ใบงานแล้วก็ให้ใบความรู้ไป คุณครูคิดว่า เด็กหลายๆคนอาจจะอ่าน หลายๆคนจะไม่อ่านนะครับ สัปดาห์นี้ก็เลยต้อง เปลี่ยนแปลงวิธีการสอนโดยวิธีอัดคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะสอนให้นักเรียนรับผิดชอบตัวเอง เพราะว่าในระดับชั้นของพวกเราก็เริ่มโตแล้ว รู้จักรับผิดชอบของตัวเองได้แล้ว วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำอะไร ในช่วงยุคโควิด-19 ไปดูกันนะครับ นักเรียนนำไข่ไก่ที่ได้มา ล้างนะครับล้างเพื่อเอา สิ่งที่สกปรกออกไปแล้วก็มาเช็ดกับผ้าสะอาด เช็ดกับผ้าสะอาดนะครับ ทุกใบเลยนะครับ เราก็จะได้ไข่ไก่ที่ล้างสะอาดแล้วทั้งหมด 6 ฟองคุณครูจะนำไปต้ม กับน้ำ มาดูกันว่ามีวิธีการต้มอย่างไร ขั้นตอนการต้ม เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อน ถึงจะเอาไข่ลง เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาไข่ลงทีละฟอง โดยวิธีการเอาลงนั้น ก็ หาภาชนะตักแล้วก็เอาลงเบาๆถ้าเกิดว่าเป็นไข่ที่เก็บมาจากเล้าใหม่ๆสดๆก็สามารถต้มได้เลยแต่ถ้าหากว่าเป็นไข่ที่ เราซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอาไว้ในตู้เย็นก่อน อย่างนี้เราก็เอาไข่ออกมาวางไว้ข้างนอกประมาณ30นาทีเพื่อให้ไอเย็นอยู่ในไข่นั้น ได้ออกจากไข่แล้วค่อยนำมาต้มนะครับคุณครู จะต้ม5นาที8นาทีแล้วก็10นาทีเรามาเริ่มจับเวลากันครับว่า5นาทีจะเป็นยังไงไข่จะเป็นยังไงแล้วก็8นาทีจะเป็นยังไงแล้วก็10นาทีจะเป็นยังไงรอดูนะครับ ตอนนี้เราต้มไข่ครบ 8 นาทีแล้ว คุณครูก็จะใช้ภาชนะ ตักมาใส่น้ำเย็น ตอนนี้ไข่ต้มของเราก็ครบ 10 นาทีแล้วคุณครูจะปิดไฟ
ขอบคุณที่ใช้เตาแม่เหล็ก ทีแอนด์ที สตาร์ค่ะ
พวกเราต้มในเตาถ่านเตาอะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้ำเดือดก็แสดงว่าความร้อน ได้เท่ากับ 100 องศาเซลเซียส ทีนี้เรามาพิสูจน์กันว่า ไข่ที่ต้มแล้ว 5 นาทีจะเป็นยังไงดูนะครับ คุณครูจะให้ดู เราแกะออกมาแล้ว ไข่ที่ต้มแล้ว 5 นาที ไข่ขาวข้างนอกจะสุกแต่ยังสุกไม่หมดยังมีน้ำใสๆอยู่ นะครับ แต่ก็ถือว่าทานได้ แล้วก็ ไข่แดงดูไข่แดงจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น ยางมะตูม ต้มไข่ยางมะตูมนะครับ ประมาณ 4-5 นาทีก็จะได้ไข่ต้ม ยางมะตูม ต่อไป เรามาดูไข่ที่ต้มแล้ว 8 นาที ดูนะครับ 8 นาที 8 นาทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่า ไข่ขาวจะสุกหมดทุกที่ ส่วนไข่แดงนั้นยังสุกไม่หมดนะครับ ต้องดูข้างในถึงจะรู้ว่าสุกไม่หมดอย่างเงี้ยครับ ข้างในยังเป็นยางมะตูมอยู่ นี่ก็คือไข่ที่ต้มแล้ว 8 นาที สังเกตดูได้นะครับ ต่อไปเรามาดูไข่ที่ต้ม 10 นาที เป็นยังไง ไข่ที่ต้ม 10 นาทีสังเกตดูสีนะครับ ไข่ขาวจะสุกหมด แล้วก็ ไข่แดงจะเป็นสีเหลือง ซึ่งไม่ได้อมส้มเหมือนกับไข่ 8 นาทีนะครับ เรามาดูข้างในสิครับว่า ไข่แดงนั้น จะสุกหมดไหมครับ ไข่แดงสุกหมดแล้วนะครับ นี่คือไข่ที่ต้มแล้ว 10 นาที เป็นยังไงบ้างครับ ไข่ต้ม 5 นาที 8 นาที แล้วก็ 10 นาที นักเรียนเห็นความแตกต่างหรือยังครับ เมื่อเราต้มไข่เสร็จแล้ว เราได้เห็นความแตกต่างการต้มไข่ระหว่างใช้เวลา 5 นาที 8 นาที แล้วก็ 10 นาทีแล้ว นักเรียนมีความแตกต่างเห็นความแตกต่างยังไงบ้าง แต่นักเรียนทราบไหมครับว่าไข่ต้มของเรานั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ที่ 1 คือการบำรุงสมอง คนที่กินไข่ต้มมากๆ หรือบ่อยๆ ใน1ฟองนั้นจะประกอบไปด้วยโคลีน ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญต่อการบำรุงเซลล์ประสาทในสมองของเรานะครับ ประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือลดโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ เนื่องจากในไข่ต้มมีไขมันดีที่เรียกว่าโอเมก้า 3 มาก ประโยชน์ข้อที่ 3 ก็คือบำรุงเล็บและเส้นผมให้แข็งแรง ซึ่งถ้าใครทานไข่ต้มบ่อยๆ วันละฟองถึง2ฟองเนี่ยนะครับ จะทำให้ เล็บแล้วก็เส้นผมของนักเรียนแข็งแรง เพราะว่าโปรตีนในไข่ต้มมีมาก ประโยชน์ข้อที่ 4 ก็คือ มีสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายมากมายครบถ้วน อยู่ในไข่ต้ม ของเรา ถ้าใครรับประทานเป็นประจำจะดีมากๆเลยนะครับ ประโยชน์ข้อที่ 5 ก็คือสร้างกระดูกให้แข็งแรง เนื่องจากวัยของเรานั้นต้องการฟอสฟอรัสสูง เพื่อทำให้กระดูกของเราแข็งแรงเราก็ต้องทานไข่ต้มนะลูกนะ ต่อไปประโยชน์ข้อที่ 6 ก็คือช่วยลดน้ำหนัก ใครที่ มีน้ำหนักมากๆ ทานไข่ต้มได้1ฟอง จะทำให้เราอิ่มนาน เนื่องจากในไข่ต้มมีสารอาหารมาก เราก็ไม่ต้องทานอาหารบ่อย และประโยชน์ข้อสุดท้ายในวันนี้ก็คือ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าไข่ต้มใน1ฟองนั้น มีสารอาหารที่ มากมาย หลายอย่าง เป็นเมนูง่ายๆครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ เราทำได้ที่บ้าน แต่ นักเรียนต้อง ต้มไข่อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่โตแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพราะว่าการใช้อุปกรณ์บางอย่างอย่างเช่นเตาไฟนั้นนักเรียนอาจจะยังไม่ สามารถที่จะใช้ได้โดยลำพังอาจจะเกิดอันตรายกับนักเรียนและก็ทรัพย์สินของนักเรียนได้ คุณครูหมายความว่ากลัวลืมปิดไฟแล้วไฟจะไหม้บ้านนั่นแหละครับ อ่ะเรามาทานไข่ต้มกันเลยวันนี้ คุณครูก็ขอจบ คลิป การสอนการประกอบอาหารประเภทต้มให้กับนักเรียนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชั่วโมงหน้าเราจะ เจออะไรคอยดูคลิปนะครับ สวัสดีครับ